ค่ะได้ยินค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
ของ ค่ะของน้องนันทวัฒน์น้องนันทวัฒน์ที่บ้านไม่มีอินเทอร์เน็ตค่ะแล้วก็เป็นคุณครูที่รับผิดชอบอยู่รับฟังแทนค่ะ
อ๋อโอเคค่ะคุณครูได้ค่ะ
ที่บอกว่า สละสิทธิ์นี่คือครูตกใจเลยนะคะเพราะว่าน้องน้องไม่สะดวกจริงๆค่ะที่บ้านไม่มีอินเทอร์เน็ตค่ะ
พูดพูดในนามคุณครูก็ได้ค่ะว่าที่แบบเอาการเอาโครงการไปให้น้องๆได้เข้าร่วมกิจกรรมคุณครูเห็นว่ามันเป็นประโยชน์อย่างไรอะค่ะแล้วก็ทำไมถึงได้ส่งเสริมในด้านนี้ค่ะ
ค่ะ ก็คือปกติแล้วน้องเนี่ยชอบชอบการเขียนอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็บังเอิญว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับแม่แล้วก็คือน้องเนี่ยอยู่กับแม่แล้วก็คือไม่มีพ่อใช่ไหมคะแล้วก็คือน้องน้องเนี่ย คือมีแม่เป็นทั้งแม่และพ่อเขาเลยสามารถถ่ายทอด เอ่อตัวผ่านตัวอักษรได้ค่ะแล้วก็โดยขอช่วยให้ครูเนี่ยช่วยดูดูเอ่อรูปแบบดูว่าน้องเขียนถูกต้องตามหลักการไหมค่ะส่วนรายละเอียดอย่างอื่นก็คือถ่ายกลั่นกรองมาจาก ความรู้สึกของน้องเองค่ะ
อยากให้คุณครู
แต่ว่าตอนคือตอนนี้น้องน้องไม่มีอินเทอร์เน็ตจริงๆเลยค่ะ
อยากให้คุณครูได้ฝากกิจกรรมนี้ถึงคุณครูหลายๆท่านที่แบบว่ามาแบบอยากให้เชิญชวนเข้าร่วมกิจกรรมด้วยอะค่ะ
ค่ะโครงการของของเยาวชน เอ่อพุทธอาสานี่คือดีทุกอย่างค่ะคือกิจกรรมเนี่ยคือติดตามแล้วก็เผยแพร่ให้กับเอ่อนักเรียนในโรงเรียนนะคะแล้วก็แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดด้วยแล้วก็หลายๆอย่าง งานนักเรียนต้องเรียนออนไลน์อย่างนี้ค่ะก็เลยอาจจะส่งได้น้อยแต่ก็คือยังมีนักเรียนติดตามค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือนักเรียนสามารถนำเกียรติบัตรเนี่ยไปใช้เอ่อในการ ในในอนาคตของเขาได้เขาสามารถยื่นเข้าเป็นพอร์ตเข้ามหาลัยหรือว่าเป็น เป็น กิจกรรมของเขาได้ค่ะก็คืออยากเชิญชวนให้คุณครูทุกท่านนะคะร่วมร่วมกิจกรรมของเยาวชนพุทธอาสาเยอะๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็จะบอกให้ของครูมากเลยนะคะขอบคุณมากเลยที่วันนี้มา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาร่วมรับฟังการประกาศผลนะคะแล้วก็มามาอยู่กับเรากันที่นี่นะขอบคุณมากๆเลยค่ะเนาะเพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์ให้กับลูกศิษย์นะคะ